สวัสดีค่ะมา หลังเลิกงานทุกวันนะคะเราจะมีการ train อันนี้พี่เจี๊ยบเป็นพี่เลี้ยงเป็นเทรนเนอร์กับน้องวอร์มนะคะน้องฟอร์ม อันนี้เป็นนักเรียนเหมือนกันนะคะ อันนี้น้องอะไรนะลูก ไม่น้องอาจเราไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ มาทำงานวันนี้วันแรกแต่มาบอกว่าลาแล้วสงสัยลา2 วันอะไรอย่างเงี้ยธุระด่วนอะไรเงี้ยส่วนมากแบบนี้ไม่ค่อยรอด <laughs> แต่เราเขาต้องไป ไหว้เจ้าที่เอานะคะ ดูนะคะเนี่ยอนาคตเขาต้องรีบหาเมียแล้วนะดูหน้าผากเขาเถิกแล้วนะคะ
แล้วเริ่มมีโหงวเฮ้งครับ
มีโหเฮงอนาคตจะเป็นเฮนจูนะ อันนี้ช่างเจี๊ยบเป็นเทรนเนอร์ให้กับน้องวอร์มนะคะน้องฟอร์ม ได้พี่เลี้ยงดีมากเมื่อมีคนใน Socialcam เมนว่าพี่เจี๊ยบจบเกรด9หรือเปล่าเขาฝากข้อมูลไว้นะคะเขาเห็นเจี๊ยบใน Socialcam นะเขาบอกว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูให้ไม่รู้ว่าคนที่เม้นมาตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรนะคะ ตอนนี้เขามาด้านนี้แล้วทำผมนุ่มมากนะคะ แล้วก็น้องคนนี้ เขายัง เมื่อคืนให้การบ้านเขาไปเกาเข่าไม่รู้ว่าเป็นยังไง ดีอยู่นะคะแล้วน้ำหนักเขาไม่ค่อยถึงดูท่าทางไม่ค่อยใช้แรงตัวเองนะคะมาเดี๋ยวพี่พาไปดู เดินตามมานี่ค่ะ อันนี้ช่างบ๊อบนะคะเป็นเทรนเนอร์ให้กับน้อง เนี้ย ไม่ต้องไปใกล้เขาหรอกมาไกลๆช่างบ๊อบเป็นเทรนเนอร์ให้กับน้องอะไรนะ น้องแบท แล้วก็อันนี้เป็นเทรนเนอร์ของช่างโอมช่างโอมเทรนเนอร์อยู่นะคะแต่ช่างโอมค่อนข้างที่จะเกเรเทรนเนอร์เขานะ เลิกงานได้ยังลูกช่างโอม ไปแล้วเหรอคะ ระยะนี้ช่างโอมแบบ ติดสัตว์ค่ะ สอเสือไม่หันดอเด็กนะคะติดสัตว์ตรงนี้ช่างโอม มาดูผู้ชายทำงานไม่ต้องส่องตีนเขานะลูก อันนี้เป็นข้างซ้ายนะคะ ตรงนี้มีกี่คนแล้วมีนักเรียนนี่3 4 5อยู่ข้างล่างอีกนะคะตอนนี้น้องๆกำลังเรียนอยู่ข้างล่างนะคะ โอเค ถ้านักเรียนใดผมไม่เก่งนะโดนตบนะคะ ตบตบตบอย่างนี้นะคะให้เตี้ยกว่าเดิมนะคะโอเค <laughs> โอเคสวัสดีค่ะ